สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมาสอนทำคูปองคุกกี้รันนะครับ เข้าไปในคุกกี้รันนะครับ แล้วก็รอ ใครที่เป็นแบบนี้ก็กดยินยอมนะครับ ถ้ากดปฏิเสธมันก็จะออก
แม่บอกให้หนูทำอะไร
แม่บอกให้หนูนอน
แม่บอกให้หนูมาสางเหาไง
นอน
นะครับ อ่ะ ให้เรากดไปที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็กด C O U P O N นะครับ กดเข้าไป กดอันนี้นะครับ
ทำไมหลงพูดยากอ่ะ
โอเค คูปองนะครับ C O O I K ตัวเนี่ยแป๊บนึงนะครับ เอิมแต่ผมทิ้งลิงก์อันที่สองไว้ ให้ดีกว่าไหมนี่ มันก็ใกล้สามนาทีแล้ว ผมขอ